พระเดชพระคุณพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ได้กล่าวถึงการรักษาศีลห้าเป็นคุณสมบัติมนุษย์ไว้น่าสนใจดังนี้
คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์แสนจะยากมาก ไม่ใช่เกิดง่าย ต้องมีคุณสมบัติมนุษย์มาครบ คุณสมบัติมนุษย์นั่นคือศีลห้า ตั้งแต่ปานาถึงสุรา แต่คำว่าคุณสมบัติมนุษย์คือศีลห้านั้นก็ ตีความให้สั้น คือคนที่มีสติปัญญา ถึงจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าคนไม่มีสติปัญญาต้องเกิด ไม่ไม่มีอะไรผิดกับสิงสารสัตว์ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เยอะแยะ แล้วจะรู้ว่าอย่างไร นี่แหละคือคุณสมบัติมนุษย์ก็คือมีสติปัญญา เป็นมนุษย์แปลว่าจิตสูง ถึงจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้
หมู่บ้านตาลเอน หมู่ที่ หนึ่ง ตั้งอยู่ในตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพื้นที่ราบลุ่ม โดยรอบล้อมไปด้วยทุ่งนาอันกว้างขวาง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และมีวัดสำคัญประจำตำบลคือ วัดตาลเอน อีกทั้งยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่ สิบห้า นำโดยพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดตาลเอน และมีผู้นำชุมชน คือนายชูชาติ จันทร์สว่าง กำนันตำบลตาลเอน
วัดตาลเอน เจ้าเณรสร้าง มีทองสองอ่าง อยู่หว่างคนโทษ กาอยู่นอก กระรอกอยู่ใน ใครคิดได้ ให้ไปเอาที่กา โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า บูรณาการ ธรรมนาวาวัง ที่ชื่อวัดตาลเอนเพราะว่าภูมิประเทศ ดั้งเดิม มีต้นตาลขึ้นอยู่ที่ริมคลองจำนวนมาก และเมื่อกาลเวลาผ่านไป เมื่อตลิ่ง ทรุดลง ทำให้ต้นตาลเอนไปตาม ระนาบของ ริมคลอง เมื่อผู้คนสัญจรผ่านไปมา จึงเรียกติดปากว่าบ้านตาลเอน วัดตาลเอน สืบมา
หมู่บ้านตาลเอนของเรานั้นมีจำนวนครัวเรือน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน และมีประชากรทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบเจ็ด คน แบ่งออกเป็น เพศชาย สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และเพศหญิง สามร้อยห้าสิบ คน สถานที่สำคัญในหมู่บ้านตาลเอน ได้แก่ วัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมดีเด่นประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่ สิบห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตาลเอน โรงเรียนวัดตาลเอน โสภณชนูปถัมภ์ วิถีวัฒนธรรมที่เป็นจุดเด่นของหมู่บ้านตาลเอน ได้แก่ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณของชาวชุมชนบ้านตาลเอน มีความเชื่อว่าเป็นข้าวที่มีความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมพิธี และผู้ที่ได้บริโภค การกวนข้าวทิพย์ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนตาลเอน จัดเป็นพิธีกวนข้าวทิพย์ก่อนวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก วันวิสาขบูชาการฟังเทศน์มหาชาติ หรือที่เรียกกันว่าเวสสันดรชาดก การฟังเรื่องราวของพระเวสสันดร ชาดกสุดท้ายก่อนจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า โดยมีเทศน์ สิบสาม กัณฑ์ ชาวบ้านตันเอนมีความเชื่อว่าผู้ใดที่ฟังเทศน์ครบทั้ง สิบสาม กัณฑ์ จะได้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ ไม่ตกนรก มีลาภยศ มีชีวิตที่สงบสุข ระบบทุนวัฒนธรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของหมู่บ้านตาลเอนได้แก่ การจักสานโคงงอบ กระบอกน้ำไม้ไผ่ น้ำพริกเผา ไข่เค็ม สวนเผือก การต่อเรือโบราณ ปัจจุบันหมู่บ้านตาลเอนของเรานั้นได้ดำเนินโครงการที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ได้แก่ โครงการหมู่บ้านยั่งยืน โครงการหมู่บ้านสีขาว โครงการหมู่บ้านช่อสะอาด โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเครือข่าย จิตอาสาพัฒนาสังคม รางวัลเกียรติคุณของหมู่บ้านตาลเอน ในรอบ สาม ปีนั้น ได้แก่ รางวัลเกียรติคุณเป็นผู้มีคุณูปการต่อโรงเรียน รางวัลครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น รางวัลผู้เป็นวิทยากร และเป็นแบบอย่างการทำความดี ข้อมูลสาธารณสุขของหมู่บ้านมีดังนี้ ผู้ป่วยติดเตียง จำนวน ห้า ท่าน ผู้ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ไม่มี ผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียว จำนวน สี่ ท่าน คนพิการในหมู่บ้าน จำนวน เจ็ด ท่าน กิจกรรมการบูรณาการศีล สมาธิปัญญา สู่กิจกรรมสร้างหลักประกันชีวิตและสังคม ที่ชุมชนชาวบ้านตาลเอน เราเชื่อว่าความมั่นคงของชีวิตและสังคม เริ่มต้นที่จิตใจของคนในชุมชน เราจึงบูรณาการหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มาเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ หนึ่ง โดยมีคณะขับเคลื่อนและภาคีเครือข่ายได้จัดการประชุมงานอย่างต่อเนื่องชุมชนตาลเอน ตั้งโครงการตั้งจุดตรวจและลาดตระเวน เพื่อส่งเสริมการลดปัญหาอาชญากรรมในชุมชน โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ บ้านโรงหมู่ที่ หนึ่ง เพื่อเสริมการพัฒนาหมู่บ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัย และโครงการป้องกันความรุนแรงต่อเด็กและสตรี เพื่อส่งเสริมการลดการละเมิดสิทธิของเด็กและสตรี กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ สอง โดยมีคณะขับเคลื่อนและภาคีเครือข่ายได้จัดการประชุมงานอย่างต่อเนื่อง ด้วยการดำเนินโครงการการดูแลความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อส่งเสริมการลดปัญหาการโจรกรรมทรัพย์สิน พร้อมส่งเสริมโครงการสัมมาชีพสุจริตเพื่อให้คนในชุมชนมีอาชีพสุจริตและยั่งยืน กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ สาม โดยมีคณะขับเคลื่อนและภาคีเครือข่ายได้จัดการประชุมงานอย่างต่อเนื่อง ชุมชนจึงต่อยอดด้วยโครงการครอบครัวอบอุ่น เพื่อส่งเสริมการลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว โครงการชุมชนอยู่ดี มีสุข มีธรรม เพื่อส่งเสริมการยกระดับครอบครัวศีลห้า และโครงการเสริมสร้างความมั่นคงของครอบครัว เพื่อส่งเสริมการรักษาศีล กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ สี่ โดยมีคณะขับเคลื่อนและภาคีเครือข่าย ได้จัดงานประชุมอย่างต่อเนื่อง โดยมีโครงการขจัดปัญหาข้อพิพาทสร้างความสมานฉันท์ในชุมชน โครงการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการเพิ่มศักยภาพการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ โครงการเฝ้าระวังการทุจริตในชุมชน เพื่อส่งเสริมการลดปัญหาฉ้อโกงในชุมชน กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ ห้า โดยมีคณะขับเคลื่อนและภาคีเครือข่าย ได้จัดการประชุมงานอย่างต่อเนื่อง การบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด เพื่อส่งเสริมการลดปัญหายาเสพติดในชุมชน โครงการสร้างภูมิคุ้มกันชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนมีสุข เพื่อส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนในชุมชน และโครงการชุมชนสีขาว เพื่อส่งเสริมการเพิ่มมาตรการป้องกันอบายมุขในชุมชน ปลูกฝังการมีสติรู้ผิดชอบชั่วดี และเสริมแรงต้านจากภายใน นี่คือแนวทางการบูรณาการศีล สมาธิ และปัญญา สู่การสร้างหลักประกันชีวิตและสังคมที่ชุมชนบ้านตาลเอนของเรา ไม่ได้ต้องการแค่หมู่บ้านที่น่าอยู่ แต่เรากำลังสร้างคนดีให้เป็นรากฐานของชุมชนอย่างยั่งยืนสืบต่อไป การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขา สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่ สิบห้า นั้น ได้ตั้งอยู่ที่วัดตาลเอน หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำโดยพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์วิเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม ทางสำนักปฏิบัติธรรมนั้น ได้จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
การปฏิบัติธรรม ของวัดตาลเอน ซึ่งปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตร มีแนวปฏิบัติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี เป็นหลักในการปฏิบัติ เน้นไปที่การมีสติระลึกรู้ อยู่ในฐานทั้งสี่ คือกาย เวทนา จิต ธรรม เพื่อเสริมสร้างให้จิต มนุษย์มีสติและพัฒนาไปสู่ปัญญา
โดยมีการจัดหลักสูตรอบรมการปฏิบัติธรรมดังต่อไปนี้ โครงการรถพระธรรม นำชีวิตพ้นทุกข์ โครงการปฏิบัติธรรมกองทัพบก โครงการปฏิบัติธรรมประจำเดือนตลอดปี หรือโครงการทางสายเอก โครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานตลอดทั้งปี โดยเปิดรับสมัครทุกวัน โครงการบวชชีถวายหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม โครงการศีลจารินีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินี โครงการธรรมนาวาวัง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานธรรมนาวาวังแก่วัดตาลเอน โดยมีพระราชเมธีวชิรดิลกและพระมหาอุกฤษประภัสโลเป็นผู้บรรยายธรรม หลักคำสอนที่ทรงคุณค่าหากอยู่ภายนอกตัวบุคคลก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้น แต่หากได้เข้าไปอยู่ในใจของบุคคลก็จะทำให้เกิดคุณค่าในจิตใจขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึง โครงการบวชเข้าพรรษาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทางวัดตาลเอนนั้นได้มีอาคารรองรับผู้มาปฏิบัติธรรมอย่างครบถ้วนทั้งสิ้น อาทิเช่น อาคารพระธรรมสิงหบูราจารย์ แปดสิบ ปี อาคารรวมใจบุญ สี่ ชั้น อาคารพรชัยมงคลหลวงพ่อจรัญเมตตา และลานปฏิบัติธรรมที่เป็นธรรมชาติคือ สวนประดู่ลานธรรม กิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของสำนักปฏิบัติธรรมวัดตาลเอนนั้นได้แก่ การทำวัดเช้าเย็น การฟังธรรมเป็นประจำทุกวันพระ ณ ศาลาการประเรียน การตักบาตรและปล่อยปลายามเช้า การปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานเป็นประจำทุกสี่เวลา คือ ช่วงเช้า สาย บ่าย ค่ำ การฟังสอบอารมณ์กรรมฐาน โดยพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์วิ โดยกิจกรรมเหล่านี้มีผู้เข้าร่วมโครงการกับวัดตาลเอนโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อปี และทางวัดตาลเอนได้มีการจัดกิจกรรมต่อเนื่องในการปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หรือวันนักขัตฤกษ์ต่างๆ เช่น การปฏิบัติธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา การปฏิบัติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชา การปฏิบัติธรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา การปฏิบัติธรรมเนื่องในวันออกพรรษาและตักบาตรเทโว กิจกรรมการปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ข้ามปี โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญตลอดทั้งปีเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คนต่อปี กิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรมแก่เยาวชนของวัดตาลเอน ได้แก่การบวชสามเณรภาคฤดูร้อน และศีลจารินี ที่ส่งเสริมให้เยาวชนไทยใช้เวลาในช่วงปิดเทอมให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาพระพุทธศาสนา และฝึกการปฏิบัติธรรม ผลการใช้สมาธิในชีวิตประจำวันของประชาชนหมู่บ้านตาลเอน มีการติดตามผู้เข้าปฏิบัติธรรมแล้วนำสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวันและได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบของชุมชนคือ นายธนภัทร ศรีทองคำ
ทุกวันพระนะครับ ผมก็มาทำหน้าที่ เป็นมัคคนายกของวัดอยู่ ทุกๆวันพระครับผมจิตใจและการกระทำของเราเนี่ยมีความงดงามในตัวของเราเองและผู้อื่นเห็น มันจะเป็นหลักของเมตตามหานิยมเพราะเรารักษาศีลมันเป็นข้ออัปปมัญญาคือมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาครับ
สติมาปัญญาเกิดเลิศแห่งผล ธรรมะดลให้เกิดผล จนผ่องใส ทิ้งกิเลสเหตุร้ายหายจากไกล นอบน้อมใจใฝ่ฟ้าบุญหนุนความดี สติมะโตสทาพระทัง บุคคลผู้มีสติย่อมมีความเจริญ ดังนั้น การเจริญสติ อบรมปัญญา และการรักษาศีลห้า จึงเป็นคุณสมบัติเป็นคุณธรรมของชาวพุทธ ที่ สามารถนำความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตของ ชาวพุทธและผู้นำไปประพฤติปฏิบัติได้ ขอเจริญพร
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจบุญกุศลทั้งหลาย โปรดประทานพรให้ญาติโยมพี่น้องทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้สร้างความดี สร้างกุศลบุญญาลาสีด้วยการปฏิบัติธรรม เนกขัมมะปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จงเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขาภละ ปฏิภาณนาสารสมบัตินึกคิดหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยการทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทอญ สัพพโลกเวเนโม โต สัพพสัน ปวันติโต สัพพเวลมติตันโต นิตุโตจตุวังภวาสัพพิ วิวาชันตุสัพพโล โค วิ ตตุมาเตภวันวันตลา ตุทินติกายุโกภวะอภิวาน เนียนสเนียจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏจันติอายุวันโน สุขัง ปาลา